พนักงานก่อสร้างและทำถนนส่วนใหญ่จะสวมชุดสีส้ม เพราะโทนสีส้มสว่างมองเห็นได้แม้ในสภาพอากาศเลวร้าย มันเป็นสีที่ดึงดูดความสนใจและทำให้คนตื่นตัวมากที่สุด ไม่ต้องสงสัยเลยว่าแจ็คเก็ตชูชีพและกรวยจราจรก็มีสีส้มเช่นกัน ป้ายหยุดเป็นรูปแปดเหลี่ยมเพื่อให้คนขับรับรู้ได้ง่ายๆ แม้จะมองจากด้านหลัง เมื่อป้ายนั้นไม่ได้อยู่ในมุมสะท้อน รูปแปดเหลี่ยมก็ช่วยป้องกันไม่ให้คนขับรถสับสนระหว่างป้ายหยุดกับป้ายอื่นในตอนกลางคืน แถบเส้นชะลอความเร็วบนขอบถนน ก็มีไว้เพื่อเตือนให้คนขับรถที่ง่วงงุนหลังพวงมาลัย เมื่อยางรถของพวกเขาข้ามเหนือแถบนั้น เสียงและแรงสั่นสะเทือนก็จะช่วยทำงานเสมือนนาฬิกาปลุก ที่ปั๊มน้ำมัน สายเติมน้ำมันมีตัวล็อกแบบแม่เหล็กอยู่ สิ่งนี้เป็นประโยชน์มากเมื่อใครบางคนขับรถออกไปทั้งที่หัวเติมยังติดอยู่กับรถ ในกรณีนี้ตัวล็อกจะปล่อยสายออกโดยอัตโนมัติ แต่ก็น่าอายสุดๆ แก๊สโซลีนดูเหมือนสายรุ้งเวลาอยู่ในแอ่งน้ำเพราะมันผสมรวมกับน้ำไม่ได้ มันจะแปรสภาพเป็นเยื่อบางๆเหนือน้ำ เมื่อแสงสะท้อนบนนั้น และสะท้อนลงน้ำในเวลาเดียวกัน คุณก็จะได้สายรุ้งมา ด้ามจับสามอันซ้อนอยู่บนถังน้ำมันมีไว้เพื่อให้คนสองคนช่วยกันยกได้ง่ายๆ และถ่ายเชื้อเพลิงได้สม่ำเสมอ ถังน้ำมันจะมีรูที่สองซึ่งจะต้องเปิดฝามันออกมาด้วยเช่นกันก่อนที่จะเทน้ำมันลงไป อากาศที่ไหลผ่านจะช่วยป้องกันไม่ให้น้ำมันทะลักออกมา เพื่อที่จะไม่ต้องเปลืองเชื้อเพลิงเปล่าๆ ถังน้ำมันส่วนใหญ่จะมีสองรูพร้อมฝาปิด มีทั้งอันใหญ่และอันที่เล็กกว่า พวกคุณควรจะดึงฝาอันเล็กก่อนเทน้ำมันออกจากฝาใหญ่ มันจะช่วยป้องกันไม่ให้ของเหลวทะลัก และหกราดทั่วเสื้อผ้าของคุณและพื้นได้ ของเล็กๆอีกอย่างหนึ่งที่เรามักมองข้ามคือปลายแหลมบนหลอดยา หลอดยาส่วนใหญ่จะปิดผนึกไว้ด้วยฟิล์มพลาสติกหรือฟอยล์ และการเปิดด้วยเล็บไม่ใช่ความคิดที่ดีที่สุดเลย ปลายแหลมนั้นช่วยเปิดผนึกหลอดได้ง่าย และปลอดภัยที่สุด พวกคุณใช้ไขควงส่วนใหญ่กับประแจเพื่อเพิ่มแรงบิดได้เลย แค่วางประแจไว้เหนือด้ามไขควงก็ได้แล้ว วิธีนี้คุณจะใช้แรงน้อยกว่า แล้วคุณก็ใช้เพื่อเจาะเข้าไปในบริเวณที่ยากจะเอื้อมถึงได้ง่ายขึ้นด้วย พวกเขาติดตั้งกล้องไว้ในร้านขายของธนาคารและโรงพยาบาลเพื่อจับตาดูทุกสิ่ง ถ้ามีบางอย่างเกิดขึ้นพวกคุณก็โทรเรียกตำรวจหรือหน่วยกู้ภัยได้เลย กล้องจะช่วยแก้ปัญหาหลายอย่างได้มาก แต่ทำไมถึงไม่มีกล้องบนเครื่องบินล่ะ ลูกเรือคอยจัดการทุกอย่างบนเครื่องบินให้เรียบร้อย แต่ถ้ามีเหตุร้ายแรง พวกเขาจะทำอะไรไม่ได้เลย นอกจากนี้บนเครื่องบินยังไม่มีที่ให้วิ่งหนีด้วย ระหว่างบิน กล้องไม่มีประโยชน์อะไรเลย และหลังจากบินเสร็จ ปากคำของผู้โดยสารก็ทำงานแทนกล้องได้ยอดเยี่ยม ดังนั้นถ้ากล้องไม่มีประโยชน์แล้วจะเสียเงินซื้อไปทำไม น้ำใช้ทำความสะอาดสิ่งของได้ดี เพราะมันมีโมเลกุลรูปสามเหลี่ยม น้ำประกอบจากออกซิเจนหนึ่งอะตอมและไฮโดรเจนสองอะตอม ก็ เอช ทู โอ อะนะ โมเลกุลแบบนี้จะมีปฏิกิริยาต่อขั้วตรงข้ามเล็กน้อย เหมือนแม่เหล็กเลย จึงเป็นสาเหตุว่าทำไมน้ำถึงเกาะติดกับโมเลกุลอื่นได้ง่าย รวมทั้งสิ่งสกปรกด้วย บ้านเดี่ยวจำนวนมากมีหลังคารูปสามเหลี่ยมเพราะจะช่วยให้ฝน หิมะ และใบไม้ที่หล่นลงมาไหลไปตามแนวลาดเอียง ถ้าของทั้งหมดนี้สุมอยู่บนยอดหลังคา วันหนึ่งหลังคาของคุณก็จะถล่มลงมา มีพายุเข้าเมฆดูเหมือนจะเข้มข้นแต่นั่นเป็นเพียงแค่ภาพลวงตาเมฆบางๆในวันแดดจ้ามีแสงอาทิตย์ลอดผ่านได้ง่ายแล้วก็ช่วยกระจายสีในสเปกตรัมของแสงออกจากกันด้วยเหตุนี้เราจึงมองเห็นเมฆเป็นสีขาวแต่เมฆที่หนากว่าและมีหยดน้ำควบแน่นมากกว่าจะมีแสงลอดผ่านได้น้อยกว่า จึงทำให้ดูเข้มขึ้น ลูกบิดประตูที่ดีจะต้องทำจากทองเหลืองทองสำริดหรือทองแดงผสมอัลลอยโลหะพวกนี้ทำปฏิกิริยาต้านเชื้อโรคได้บนโลหะประเภทนี้แบคทีเรียจะแพร่กระจายได้น้อยลงแล้วก็ขจัดเชื้อโรคออกได้เร็วมากแค่ภายในไม่กี่ชั่วโมงแต่ไม่ไม่ใช่ว่าคุณจะไม่ต้องล้างมือเลย เพชรมีรูปทรงสมมาตรเพื่อแสดงความงดงามให้คุณได้เห็นแต่ที่จริงแล้วตัวอัญมณีไม่ได้สวยงามขนาดนั้นพวกมันต้องผ่านขั้นตอนมากมายในการตัดเพื่อให้มีรูปทรงที่งดงามอัญมณีประเภทนี้ส่วนใหญ่มีรูปทรงกลมที่มีมุมแหลมเล็กน้อยซึ่งในรูปทรงนั้นเพชรจะส่องประกายที่เจิดจ้าที่สุด ทำไมปลั๊กไฟจะต้องมีสองรูรูซ้ายไม่มีไฟส่วนรูขวาจะร้อน และช่องข้างใต้ก็คือสายดินกระแสไฟฟ้าต้องไหลผ่านวงจรนี้กระแสจะไหลเวียนจากช่องที่ร้อนผ่านของอย่างเช่นแท่นสายชาร์จโทรศัพท์ของคุณจากนั้นก็ผ่านไปที่ช่องที่ไม่มีไฟ เคยสงสัยกันไหมว่ากระเป๋าเล็กๆบนกางเกงยีนของคุณมีไว้ทำไมเมื่อก่อนคนเคยใช้นาฬิกาแบบคล้องโซ่จึงมีกระเป๋าเล็กๆตรงนั้นไว้ใช้งานตอนนี้แทบไม่มีใครใช้นาฬิกาแบบนั้นแล้วแต่กระเป๋าก็ยังอยู่ผู้คุณเก็บของเล็กๆอย่างแหวนไว้ในนั้นได้ที่ลอนดอนมีเสาที่หน้าตาเหมือนเสาไฟอยู่แต่ไม่มีหลอดไฟ ก็นะชื่ออย่างเป็นทางการของมันคือท่อระบายกลิ่นเหม็นตอนนี้เป็นของอดีตไปแล้วแต่เมื่อย้อนกลับไปในศตวรรษที่สิบเก้ามันมีประโยชน์มากโพรงเสาตรงนั้นจะช่วยระบายอากาศและก๊าซเหม็นเน่าที่ระเบิดนั่นก็เพื่อป้องกันอะไรที่เรียกว่าผลลัพธ์ที่ไม่พึงประสงค์ กรรไกรที่ใช้ในครัวส่วนใหญ่มีปากคีมโลหะคล้ายฟันตรงกลางระหว่างด้ามจับคีมนั้นช่วยคุณบีบถั่วปูหรือหอยและผลิตภัณฑ์เนื้อแข็งอื่นๆคุณยังสามารถเปิดโหลและขวดหรือตัดก้านสมุนไพรด้วยคีมนี้ได้ หนังมักจะดูหมองในสายตาเราเพราะมันเต็มไปด้วยรอยขีดข่วนเล็กน้อย ตัวหนังกระจายแสงที่มากระทบกับวัสดุออก เมื่อคุณชโลมรองเท้าของคุณด้วยขี้ผึ้งคุณก็จะเติมช่องว่างและรอยแตกเล็กๆนี้พื้นผิวก็เลยดูเรียบเสมอกันขึ้นและลำแสงก็จะสะท้อนกลับได้สม่ำเสมอขึ้น นี่จึงเป็นสาเหตุที่หนังดูมันวาว ปากกาไฮไลท์ประกอบด้วยหมึกกึ่งโปร่งแสงแบบพิเศษที่ส่องสว่างได้ในที่แสงน้อยโทนสีเขียวและเหลืองได้รับความนิยมสูงสุดนั่นก็เพราะว่าพวกมันไม่รบกวนการมองเห็นข้อความบนเอกสารขาวดำทำให้เอกสารที่ถ่ายมารับสีเหลืองและเขียวอ่อนที่ป้ายอยู่บนนั้นได้จางมากและไม่พิมพ์สีติดลงไปด้วย พวกเขาขึ้นรูปแม่เหล็กให้เป็นรูปเกือกม้าเพราะจะช่วยเพิ่มแรงแม่เหล็กได้ สีก็มีผลเช่นกันส่วนสีน้ำเงินแสดงถึงขั้วใต้และส่วนสีแดงก็เป็นขั้วเหนือ ทั้งสองขั้วจะทำงานพร้อมกันและช่วยเพิ่มแรงดึงดูดให้กัน รูขนาดประมาณเหรียญห้าบาทบนประตูลิฟต์ที่จริงแล้วใช้เป็นรูกุญแจ ถ้าประตูติดเจ้าหน้าที่จะใช้รูตรงนั้นเปิดด้วยตัวเองได้โดยพวกเขาจะเสียบกุญแจแบบพิเศษเข้าไป รูเล็กจิ๋วบนหน้าต่างเครื่องบินมีไว้เพื่อสร้างสมดุลแรงดัน หน้าต่างทำขึ้นแบบสามชั้น ส่วนนอกจะแข็งแรงมากเป็นพิเศษ มันต้านทานแรงกดอากาศที่แตกต่างกันระหว่างตอนขึ้นเครื่องและลงจอดได้ดีมาก ส่วนหน้าต่างชั้นในซึ่งอยู่ใกล้คุณที่สุดก็จะทำจากวัสดุที่มีราคาถูกกว่า ซึ่งช่วยป้องกันความเสียหายให้หน้าต่างได้ดีมาก ตัวรูนี้จะอยู่ตรงหน้าต่างชั้นกลาง และไม่ใช่แค่ปรับสมดุลแรงดัน แต่ยังป้องกันไม่ให้กระจกเป็นฝ้าด้วย ขนที่บันไดเลื่อนมีไว้เพื่อความปลอดภัยของคุณเอง ขนตรงนั้นช่วยป้องกันไม่ให้คุณเข้าไปใกล้ขอบบันไดเลื่อนมากเกินไป แบบนี้เสื้อผ้าของคุณก็จะไม่ลงเอยด้วยการเข้าไปติดในช่องว่าง คุณเห็นดวงอาทิตย์เป็นสีเหลืองหรือสีส้ม เพราะชั้นบรรยากาศของดาวของเรากระจายแสงอย่างสีน้ำเงิน เขียว และม่วงออกไป แล้วนี่เป็นอีกเหตุผลที่ดวงอาทิตย์จะดูสว่างขึ้นตอนพระอาทิตย์ตกและพระอาทิตย์ขึ้น ออกไปซื้อส้มดูสิว่าพวกคุณจะได้ถุงตาข่ายสีแดงมาด้วย พวกคุณจะแทบไม่เห็นส้มวางอยู่เฉยๆโดยไม่มีถุงพวกนั้น มันทำมาเพื่อวัตถุประสงค์ทางการตลาดล้วนๆ แถมสีก็ไม่ได้สุ่มมาเช่นกัน เวลาแพ็คพร้อมตาข่ายสีแดง ส้มจะยิ่งดูเป็นสีส้มมากขึ้น สดขึ้นและน่าดึงดูดขึ้น ดังนั้นคุณก็ต้องอยากซื้อมันมากขึ้น จริงไหม เลมอนจึงมักขายในถุงตาข่ายสีเขียวด้วยเหตุผลเดียวกัน ถ้าพวกคุณแพ็คมันด้วยถุงสีแดง มันจะดูเป็นสีส้มมากขึ้น สีเขียวไปได้ดีกับสีเหลือง และทำให้ตัวเลมอนโดดเด่นออกมา ผู้ผลิตที่นอนทำที่นอนที่มีลักษณะต่างกันได้อย่างจำกัด และทางเดียวที่จะทำให้พวกมันดูแตกต่างกันคือใช้แพทเทิร์นการเย็บที่ต่างออกไป ที่นอนสองผืนจากบริษัทที่แตกต่างกันอาจจะมีคุณภาพเท่ากัน แต่ราคาต่างกัน คนส่วนใหญ่ไม่เคยรู้เลยว่าราคาพวกนั้นแบ่งแยกด้วยแพทเทิร์นที่ต่างกันทำให้คิดว่าลายที่ต่างหมายถึงคุณภาพ ดังนั้นเวลาไปซื้อก็ไม่ต้องสนใจแพทเทิร์นบนนั้นเลย โรงแรมเกือบทุกแห่งใช้ผ้าปูเตียงสีขาว พวกเขาเลือกสีนี้มาเป็นพิเศษเพราะต้องการแสดงว่ามาตรฐานความสะอาดของพวกเขาสูงแค่ไหน ยิ่งผ้าปูเตียงขาวและสว่างเท่าไหร่โรงแรมก็ยิ่งดูเหมือนจะหรูหรามากขึ้นเท่านั้น และผ้าลินินสีขาวก็ช่วยเห็นคราบและสิ่งสกปรกได้ง่ายขึ้น มันก็เหมือนกับเป็นข้อพิสูจน์ว่าคุณได้เข้าพักในห้องที่สะอาด